กำลังสอนนะคะ
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนหวัดดีหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนเด้อหวัดดีก่อน
สายไมค์ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ไม่ฝึกเขาก็ได้เขาหิวมากเลย โอเคขอนะคะดูซิ
โอ้ยเนาะนะ
กินอะไรเนาะวันนี้น้องไหมทองกินอะไรลูก เนี่ยคุณลุงกำลังป้อนอาหารให้นะคะ บางอย่างน้องก็ <coughs> เอาให้เขาก็ไม่กินนะคะเขา อาจจะไม่ชอบแล้ว อย่างนมนี้ ไม่ค่อยกินแล้วนะคะ ไม่ค่อยชอบแล้วนะคะ แต่ว่าชอบกินอาหารที่มัน มีรสชาติขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นตอนนี้คุณลุงกำลังป้อนอะไรครับ ป้อนทาร์ตไข่ใช่ไหมคะ เห็นเขาชอบวันนั้น หิวดูสิคะเนี่ย กินอร่อยเลย
กินอะไร
กินใหญ่เลย น้องไหมทองกินทาร์ตไข่นะคะ วันนี้ ซื้อมาจากห้างอะนะเนาะ แล้วน้องก็ชอบ น้องก็กิน คุณลุงก็พานั่งตรงนี้เลยเนาะ มันบัง <laughs> มันบังนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่ดูหน้าคุณลุงดูน้องไหมทองกินอาหาร หมดไหมคะคุณลุง
อันนี้ตอนนี้ กินหมด
มันขยับไปมันก็มีไม้ติดอยู่ค่ะคุณลุง ความจริงแล้วพาน้องมาตรงนี้น่าจะถ่ายได้เห็นชัดกว่า
อืม
ขยับไปก็ติดไม้ <laughs> ตอนนี้ป้าถ่ายคลิปไปด้วยค่ะคุณจัน
โอ้
<laughs> ตอนนี้ป้าถ่ายคลิปน้องไหมทองคุณลุงป้อนอาหารน้องไหมทอง นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวป้าเถิบมาตรงนี้หน่อย
อืม
เดี๋ยวป้าเถิบมาตรงนี้หน่อย มาถ่ายน้องไหมทองกินอาหารอุ้ยหมดแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวจะกินอีก
อุ้ย หมดแล้วหนูยังไม่อิ่มเลยค่ะ คุณตา หนูยังไม่อิ่มเลยไหมทองยังไม่อิ่มเลยเอาไปแล้ว
มาลงมา
ได้ไอ้ถ้วยรอง
มาลง มาลงมา
ก็ไปแล้ว
มาลงมา
ไหมทองไปกินอาหารกับคุณตาอีกแล้วลูก
มาพี่ลูก มาลงมามาเนี่ยมาลงมา มาเร็วมาเร็ว นี่วิธี
ไหมทองกินอาหาร
มาลงมา
ไปกินอาหารกับคุณตาอีกก่อนไปลูกไป
อันนี้
นั่นแหละ ไหมทองก็ชอบกิน ไข่อยู่ข้างในนะคะ ชอบกินไส้ข้างในนะคะ ของอาหาร แต่ว่าก็ ถ้วยที่รองก็กินบ้างนะคะ ก็กินด้วย ไหนคุณลุงดูให้ดูชัดๆหน่อยน้องกินอะไร อ๋อ น้องกินทาร์ตไข่นะคะ เพราะว่าตัวเล็กก็ยายไม่มีเวลาจริงๆ ไม่มีเวลาที่จะหาอาหารต้มข้าวใส่ตับเหมือนแม่ปอยทำอะไรแบบเนี้ย
โย่ กินข้าวได้
เขากินอาหารอ่อนๆแบบนี้นะคะ
แซ่บ
เขาชอบ ป้าก็เลยให้คุณลุงซื้อสำเร็จมาให้ เพราะว่าป้าไม่มีเวลาทำให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทั้ง9ท่าน <laughs> ป้าอัดคลิปด้วยค่ะ ตอนนี้ ป้ากำลังอัดคลิปน้องไหมทองกินอาหารนะคะ คุณลุงกำลังป้อนแบบนั่งกับพื้นป้อนสบายๆเลยนะจ๊ะเนี่ย กินให้อิ่มนะจ๊ะ
นะอิ่มแล้ว
ล้างมือดีๆด้วยค่ะ โอ้คุณตาไปแล้ว คุณตาไม่ป้อนแล้วน้องไหมทองกินเองแล้วทีนี้ก็ เกลื่อนบ้านเลยแหละคราวนี้ เกลื่อนบ้านเลยแหละคุณลุงคราวนี้ไม่เอาใส่ถ้วยใส่ชามให้เขาใส่มือป้อนเนี่ย
กินละ กินเลย
พอกิน ใส่เสร็จแล้ว <laughs> ใส่ข้างในเสร็จแล้ว น้องไหมทองก็ลื้อถ้วยแล้วนะคะลื้อถ้วยอาหารเพราะว่าถ้วยก็กินได้อะเนาะ กินอาหารแล้วน้องไหมทองกินนี้น้องไหมทองกิน อาหารคือทาร์ตไข่นะคะ เห็นเขาชอบอะเนาะ โอเคสำหรับน้องไหมทองกินอาหารสั้นๆคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะเดี๋ยวป้าจะลงคลิปให้ดูนะคะ ไหมทองอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะอุ้ยอร่อยที่ชอบมากสิท่าทาง กินหมดเลย เหลือถ้วยก็กำลังกินง่อมแง้มง่อมแง้มนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆน้องไหมทองกินอาหารคุณลุงป้อนอาหารน้องไหมทองนะคะสวัสดีค่ะ นี่แหละป้าอร่อยใหญ่เลย มีเสียงด้วย อร่อยนะมีเสียงด้วย
กินอยู่บอก
กินแต่ก็แบบลื้อเกลื่อนบ้านเลยเลยค่ะ เอาไปแล้ว น้องไหมทอง